สวัสดีครับ ลาเต้สวัสดีครับก่อนลูก ไหน ลาเต้กับหลุยกับลักกี้สวัสดีครับก่อนลูก แม่กำไรทองสวัสดีค่ะ ไหนทองสุกน้อยของแม่ล่ะลูก ทองน้อยทองสุกสวัสดี FC ค่ะ ทองสุกของเราค่ะ พ่อตัวดีพี่ทองเอก ลักกี้น้อยอะลูกฮะ ลักกี้อะลูก ลักกี้เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นค่ะหน้าตาก็เริ่มรูปหล่อขึ้น ผิวก็เริ่มดำขึ้น ขนดำขึ้นเงาขึ้นค่ะ เอ๊ะแล้วลิซ่าน้อยเราไปไหนลูกน้องไปไหน ฮะหลุยน้องไปไหนลูก ดูพ่ออันนี้ก็พ่อตัวดีรุ่นเล็กค่ะ มุดเข้ามุดออก อันนี้ตัวแสบของเรา จะมุดเข้าอีกเหรอลูกฮะเดี๋ยวโผล่ข้างนอกทีเดี๋ยวโผล่ข้างในทีใช่ไหม อ๋อนี่ไงลิซ่า ลิซ่าอยู่ไหนลูกอ๋อลิซ่าน้อย ลิซ่าน้อยอยู่นี่เหรอลูกทำอะไรลิซ่าทำอะไรลูก ฮะ สาวน้อยอ้อนแอนนะคะ สาวน้อยอ้อนแอนของเรา สามพี่น้องเขาเล่นกัน อ่ะ แม่เผลอแป๊บเดียว ลาเต้ไปอยู่ข้างในแล้วค่ะ มุดเข้าไปข้างในแล้ว เล่นกันเบาๆเหรอลูกฮะ แล้วบองโก้เหรอลูก เล่นกันเบาๆค่ะ นุ้งกระนิ้ง เล่นแบบกระนุ้งกระนิ้งใช่ไหมลูกหืม แม่ลูเซียไปไหนอะลูกฮะ ลักกี้ลักกี้แม่ไปไหนลูก เมื่อกี้เห็นอยู่นะคะสงสัยคงไปมุดในกล่องแล้วค่ะ เพราะเขาถ้าไม่มุดในกล่องเขาก็จะขึ้นอยู่ข้างบน แต่ว่า แม่กิ่งเห็นเขาไปนั่งเล่นกับลูกๆทางนี้ก็มีค่ะ แล้วแต่ช่วงอารมณ์ของเขา ตอนนี้คือต้องปล่อยเขาเอาที่เขาสบายใจเลยค่ะ สำหรับแม่ลูเซีย นอนเล่นเลยเหรอลูกลุกมาเล่นดีๆสิเนี่ย นอนเล่นลูกบอลค่ะ นอนไม่ใช่ลูกบอลสินอนเล่นลูกไข่ ลูกไข่ที่แม่ซื้อมาไว้ให้ ทิวของเรา ให้แม่นั่งด้วยนะ ให้แม่นั่งรับลมด้วยนะทองกวาวนะ แม่กิ่งตอนแรกเอาโอ่งอันนี้นอนตะแคงไม่ work ค่ะ เด็กๆไม่เข้าไปเล่นกันเลยก็เลยต้องคว่ำแบบนี้ให้เขาเหมือนเดิม ถ้าคว่ำแบบนี้เขาจะชอบมานอนมานั่งกันมากกว่าค่ะ ใช่ไหม แม่ตะแคงให้พวกหนูไม่เข้าไปนอนเลยใช่ไหม ไม่ชอบใช่ไหมลูก ชอบให้แม่คว่ำโอ่งนี้ให้ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ให้แม่มานั่งรับลมด้วยนะ นะทองกวาวนะลูกนะ แม่กิ่งมานั่งรับลมเล่นอยู่โซนสวนหย่อมกับเด็กๆค่ะเพราะว่า มันรู้สึกว่ามันจะไม่อบอ้าว อากาศก็ กำลังดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็อยากจะมาให้ความอบอุ่นกับพวกเขาด้วยเพราะว่าช่วงกลางวันเวลาแม่กิ่งทำงานแม่กิ่งก็จะไม่ได้เข้ามา หาโซนข้างหลังเท่าไหร่ นอกจากว่าเวลา ที่เลิกงานแล้วนะคะถึงจะมานั่งเล่นกับพวกเขา เอาออกมาแล้วเหรอลูกฮะ เมื่อกี้มุดไปในบ้านออกมาแล้วเหรอเราเนี่ย ลาเต้น้อยเนี่ย อ๋อเก่งจริงๆมุดเข้ามุดออกอ่ะหอมกันหอมกันหอมกันกับพี่บองโก้นะลูกนะ พี่ซับอยู่นี่ไปก่อนนะลูกนะ พี่ซับอยู่ในกรงไปก่อนนะลูกเดี๋ยวตอนเช้าค่อยออกนะลูกนะ รู้ไหมครับ รู้ไหมเดี๋ยวตอนเช้าไม่ให้ออกนะลูก กลางคืนอยู่ในกรงไปก่อน รู้ไหมคนเก่งของแม่เนี่ย พี่ซับเก่งอยู่แล้ว แล้วสองคนนี้นั่งคุยอะไรกันลูก เคนตะกะ มองโก้นั่งคุยกันนอนคุยอะไรกัน ฮะ ลักกี้ไปด้วยเหรอลูกลักกี้คุยด้วยนะ พี่คุยอะไรกันขอลักกี้คุยด้วย เอา ไม่ใช่แต่ลาเต้มุดออกค่ะ ทองมณีของเราก็แอบมุดออกเหมือนกัน โอ้โหสาวน้อยของแม่เนี่ย ออกมาหาหนุ่มๆเหรอลูก หืม ทองมณีของแม่ออกมาหาหนุ่มๆแล้วเนี่ย ทองมณีก็เริ่มหัดมุดเข้ามุดออกแล้วค่ะ ไม่ใช่แต่ลาเต้มุดเข้ามุดออกตอนนี้ทองมณีของเรา ก็รู้จักมุดออกแล้ว ทำไมลูก หืม ไปลูกไปมาทองมณีเข้าบ้านไปลูกไป ออกมาหาหนุ่มๆเลยลูกข้างนอกหนุ่มๆเยอะใช่ไหม อ๋อข้างนอกหนุ่มๆเยอะ หนูอยากออกมาเที่ยวหาหนุ่มๆบ้างแม่